ทำไมเราถึงชอบตัดสินคนอื่นจากผลลัพธ์ที่เห็นมากกว่าจะมองลึกลงไปถึงเจตนาที่แท้จริงของเขาคะ ในทางจิตวิทยานี่คือความลำเอียงทางรับรู้หรือ cognitive bias อย่างหนึ่งค่ะ สมองคนเราชอบความรวดเร็ว ผลลัพธ์มันเห็นชัด วัดผลได้ง่ายกว่า เจตนาที่ซับซ้อนและมองไม่เห็น เราจึงเลือกมองในสิ่งที่ง่ายกว่า แต่ในทางธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ไม่ใช่ผลลัพธ์ภายนอก ลองคิดถึงต้นไม้สองต้นที่ผลิดอกออกผลสวยงามเท่ากัน ต้นหนึ่งเกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ตั้งใจปลูกด้วยความเมตตา อยากให้คนได้ชื่นชม อีกต้นหนึ่งปลูกเพื่อหวังเพียงกำไรอย่างเดียว แม้ผลลัพธ์ภายนอกจะดูเหมือนกัน แต่รากหรือเจตนาที่หล่อเลี้ยงนั้นต่างกันลิบลับฉันใด จิตใจคนเราก็ฉันนั้นค่ะ การฝึกมองให้ลึกถึงเจตนาจะช่วยให้เราเข้าใจโลกและชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ